อาหารวันนี้ลวกหมูน้ำจิ้มที่เหลือเมื่อวานข้าวนิดนึง ต้มผัก ผักผักมะเขือ อันนี้ก็เลือดแล้วนะ มามากินก่อน เอาแบบง่ายๆเพิ่งเข้าบ้านมา ไม่ทำแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ทำแล้วอืมกระเจี๊ยบสดๆ หมูเยอะกว่าข้าว น้ำจิ้มนิ่มๆอืมข้าวนิดหน่อย อืม ผักต้ม กะหล่ำดอก แซ่บตา อืม